สวัสดีครับ ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถ เอส ยู วี สภาพสวยๆ ราคาเบาๆครับ มานำเสนอให้พี่ๆชมกันหนึ่งคันครับ คันนี้ครับเป็น ISUZU มิว เซเว่น ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน CommonRail ปี ศูนย์ห้า นะครับ รถคันนี้ใช้คำว่าสภาพเก่าเก็บได้เลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ปี ศูนย์ห้า เล่มพร้อมนะครับ เป็นรถบ้านๆเลยนะครับ สีสันสวยรอบคันครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้ผมขออนุญาตเกริ่นราคาก่อนเลยนะครับ ราคาประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ พี่ๆ เพื่อนๆท่านใด หารุ่นนี้อยู่งบประมาณนี้อยู่คันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าเรื่องรถกันเลยครับ คันนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลเดิมโรงงานนะครับ สีสันโดยรวมรอบคันนะครับ สวยเงาฉ่ำเลยนะครับ รอบคันนะ แม็ก Isuzu เดิมโรงงานขอบ สิบหก ครับ ยางสภาพสวยทั้งสี่เส้นนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานมากๆ รถคันนี้วิ่งมาประมาณ สองแสน ต้นๆนะครับ บันไดข้างเดิมโรงงานสวยขาวสะอาดนะครับ รถคันนี้ขับขี่ดีมากๆเลยนะครับ คันนี้ผมขับมารีวิว ให้พี่ๆชมกันนะครับ ขับขี่สุดจัดเลยนะครับ ใช้คำว่าสภาพเก่าเก็บได้เลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากๆ เงียบ smooth นะครับ ช่วงล่างแน่น อัตราเร่งดีมากๆครับ รถคันนี้ใช้คำว่าเดิมๆ ไม่เคยแต่ง ไม่เคย modify ครับ ลูกค้าเก่าเป็นเขาเรียกว่าคนมีอายุนะครับ ไม่ได้ขับรถเร็วอะไรเลยนะครับผม สภาพภายในภายในกิ๊บเลยครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แอร์แบ็คคู่หน้าเกียร์ออโต้นะครับ ราคา สองแสน ต้นๆ แผงประตูสวยเดิมสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ชมห้องเครื่องก่อนนะครับ อย่างแรก รถคันนี้นะครับ วิ่งมาประมาณ สองแสนห้าพัน กว่าโลนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ดี ดี ไอ Turbo Intercooler นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง CommonRail แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูโครงสร้างก่อน อย่างแรกครับเรามาดูฝากระโปรงกัน รถคันนี้ เดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ เม็ดอาร์คเรียงสวยครับ ผ้ากันความร้อนไม่มีหย่อน ไม่มียุ่ยนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงาน สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกจุดนะครับผม ผ้ากันความร้อนหลังเครื่องครับ ไม่มีขาด ไม่มียุ่ยตึงๆเลยครับผม รถคันนี้วิ่งมา สองแสน ต้นๆครับ เอ บี เอส นะครับ มีมาให้เราเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคานหน้ากันบ้าง คานหน้าดูยังไงนะครับ อย่างแรกเรามาดูเพจ เพจเดิมโรงงาน Isuzu นะครับ หมุดจะต้องสั้นนะครับ แล้วก็เราจะมาดูพวกเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คมีไหมตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายและขวา อันนี้ไม่ใช่รอยน้ำนะ นี่คือเม็ดอาร์คนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ทั้งซ้ายและขวา เห็นกันไหมเอ่ย นะครับ ถ้ามีแสดงว่ารถเดิมนะครับ พี่ๆท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ลองเปิดห้องเครื่องดูรถตัวเองนะครับผม สีคันหน้าครับ เดิมโรงงานจะต้องมีริ้วรอยแบบนี้ครับ คิ้วยางตัวนี้มากระทบกับคันหน้านี่คือสีเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้มีการทำการเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นปีเนียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผม โดยรวมโครงสร้างข้างหน้าเดิมหมดเลยครับ ซอกเซิก เดิมสนิทเลยครับ ชิ้นส่วนพลาสติกเงางามครับ ฝาครอบเครื่องเดิมๆนะครับผม ท่อแคสเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ถอดเลยนะครับผม แม็กยางสวยนะครับ เป็นแม็กเดิมของ Isuzu ขอบ สิบหก นะครับ ยาง สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ยางดอกสวยทั้งสี่เส้นนะครับ สีสันสวยเงาฉ่ำเลยนะครับ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับ มีมาให้สามดอกนะครับ เป็นรีโมทสองนะ แล้วก็เป็นตัวไขแบบสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ภายในฝั่งนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูครับ สวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ กระจกไฟฟ้า ทั้งสี่บานนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ ปรับเลนกระจกซ้ายขวาได้นะครับ รถนะครับ พี่ๆเห็นกันไหมเอ่ยน็อตแก้ม ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับรถคันนี้คอนโซลสวยเดิมสีเทานะครับ มีไฟตัดหมอกปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ มิวเซเว่นตัวท็อปสุดเท่านั้นถึงจะมี และที่สำคัญนะครับ คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม จอนะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อม sub box ใต้คนขับนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ดูกันทีละจุดเลยนะครับ รถคันนี้วิ่งมาประมาณ สองแสนห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครับ เกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะครับ สภาพโดยรวมของคอนโซลนะครับ สวยมากพี่ๆลองชมลองดูกันนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักหลังคาขาวสะอาดครับ เบาะเป็นเบาะหนัง สีเทานะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ สภาพภายในถือว่า ใช้คำว่าเก่าเก็บได้เลยนะครับ หนังหนังนะครับ เดิมๆเลยนะครับ พวงมาลัยริ้วรอยการสึกหรอ น้อยนะครับ น้อย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับ นะครับ เม็ดอาร์คเรียงสวยรถคันนี้เดิมๆครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถคันนี้เอกสารพร้อมโอนเป็นรถบ้านๆเลยนะครับ เป็นรถคนมีอายุใช้งานนะครับ ขนาดนะครับพรม มิวเซเว่น Isuzu นะครับ ยังอยู่เลยนะครับ ครบทุกชิ้นเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ฝั่งคนขับเดี๋ยวเรามาดู ฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับ ภายในฝั่งคนนั่งครับ แผงประตูสวยเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับผมแจ่มเลยนะครับ แบบนี้ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เบาะสภาพ สวยมากๆเลยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับ พี่ๆลองชมลองดูตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ นี่ครับ พื้นพรมขาวสะอาดนะครับ เป็นพรมมิวเซเว่น จากโรงงานแบบไหนก็คือแบบนั้นนะครับ ซอกเสื้อแก้ม พี่ๆเลยเห็นกันไหมครับ เม็ดอาร์คปื๊ดนี่ครับ เดิมนะครับ ใช้คำว่าเดิมมากๆ คันนี้สภาพเก่าเก็บจริงๆนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวย พี่ๆท่านใดหา เอส ยู วี อยู่ราคาเบาๆนะครับ คันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู เบาะหลังกันบ้างนะครับ ตัวนี้เบาะสามารถเลื่อนได้นะครับผม อ่า นี่ครับเบาะหลัง ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับผม เปิดแสงให้ชมกันนะครับ ภายในถือว่ากว้างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับไฟท้ายเดิมนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสวยใสเลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ข้างหลังก็สภาพสวยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างข้างหลังกันก่อนนะครับ พี่ๆเห็นเม็ดอาร์คตรงนี้กันไหมเอ่ย อันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับจะต้องมีนะ นะครับพวกเนี้ยครับเดิมน็อตน็อต ไม่มีรอยขันนะครับทั้งซ้ายและขวา นะครับเดิมๆเลยนะครับผม เบาะหลังสภาพสวยครับ สามารถพับแล้วก็ยกไปข้างหน้าได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนเกินไม่มีสึกครับผม สีสันฝั่งนี้สวยเงาฉ่ำครับ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูฝั่งนี้ครับ สวยเงาฉ่ำบันไดข้างขาวสะอาดครับเดิมโรงงาน นะครับ กิ๊บเลยนะครับเบาะเบอะ รถคันนี้จอดในร่มตลอดนะครับหลังคา ขาวสะอาดนะครับเป็นแอร์รางแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เบาะเบอะไม่มีทรุดไม่มีขาดเลย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานครบทุกจุดครับ ราคาสองแสนต้นๆนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่คันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับขับขี่ดีนะครับเครื่องเกียร์ดีเลยนะครับแผงประตูสวยครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานปกติได้ทั้งสี่บานนะครับ น็อตแก้มซ้ายนะครับไม่มีรอยขันนะครับพี่ๆลองชมลองดูกันนะน็อตประตูเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดึงกระดูกงูดูกันอีกสักรอบ นะครับ เดิมนะครับใช้คำว่าเดิม สภาพเก่าเก็บนะครับ นะครับคอนโซลฝั่งนี้ สติกเกอร์เดิมโรงงานจากศูนย์นะครับจอ Android นะครับเก้านิ้วนะ เบาะเบอร์ฝั่งนี้ครับพี่ๆลองชมพื้นพรมดู ใช้คำว่ากริบจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันครับ คันนี้มี sub box นะครับอยู่ใต้ฝั่งคนขับนะสามารถปรับเบสตรงนี้ได้นะครับผมแน่นๆเลยเครื่องเสียงเขาเรียกว่ากำลังฟังในรถเลยนะครับกำลังแน่นๆเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับคันนี้ภาษี สิบตุลา ปีสองห้าหกแปดนะครับยังไม่ขาด โอ้โหเสียงเครื่อง พี่ๆลองชมลองดูกันนะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับ ก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีไอเลยนะครับ ก้านวัดน้ำมันเกียร์อยู่ข้างล่างนะครับผม อันนี้ท่อแอร์นะครับ จับไปนี่เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ เย็นมากนะครับ มีไอนงไอน้ำเนี่ยคือเย็นมากเลยนะครับ เย็นฉ่ำ หน้าเครื่องแห้งๆครับ ผมขออนุญาตซูมให้ชมกัน รถเดิมๆครับ ไม่เคยแต่งไม่เคย modify ข้างเครื่องแห้งๆครับ ข้างกงข้างเกียร์นะครับผม ประมาณนี้ครับ ท่อแก๊สเดิมโรงงานยังไม่ถอดเลยนะครับ แม่ ยังคาใจครับ ขอดึงดูอีกรอบนึง โอ้โห ไม่มีจริงๆครับผม ไม่มีไอเลย เอาเลยครับ มา เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สามพัน คอมนะครับ CommonRail นะ ปะโทเสียง พี่พี่ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ หวานมาก โอ้โห เสียงเครื่องเพราะมากเลยครับ ไม่มีควันนะครับผม ประมาณนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีแอร์หน้า แล้วก็แอร์หลังนะครับ แอร์สองข้างบนนะ ประมาณนี้ครับผม ก็เอาละครับ โดยรวมประมาณนี้ คัสซีสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู คัสซีนี่แบบแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีผุไม่มีสนิมนะ คันนี้ครับเป็น ISUZU มิว เซเว่น นะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ รถคันนี้เป็นปี ศูนย์ห้า เครื่อง สามพัน CommonRail นะครับ คันนี้ผมใช้คำว่าสภาพเก่าเก็บนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิป ก็อย่างที่ผมพูดจริงๆนะครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ เครื่องเกียร์สุดมากๆเลยนะครับ ขับขี่ดีนะครับ ก็เอาละครับ คันนี้ครับผมขาย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ ราคานี้ผมว่าไม่แรงนะครับ รถสภาพนี้นะครับ พี่ๆลองมาชมรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับ สวยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หน้าโค้งหน้าเครื่องครับ แห้งๆ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ อยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวงนะครับ พี่ๆท่านใดอยากจะมาดูรถตัวจริงนะครับ search คำว่าอบตคลองห้าคลองหลวงปทุมธานีก็จะเจอผมเลยนะครับ เพราะว่าร้านผมนะครับ ตั้งอยู่ข้างอบตคลองห้านะครับผม โอเคครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า ครับ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง สาม แปด สองห้าหนึ่งเก้า ครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม สงสัยตรงไหนโทรมาคุย โทรมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ ผมเกียร์รถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ